สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูการจัดกรุ๊ปดึงสายรับแทนของตู้สาขา NEC SL 1000 SL 2001 และก็รุ่น SV นะครับ หลังจาก Connect กับตู้สาขาเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูที่โปรแกรม 2302 นะครับ Call Pickup Group ก็จะเห็นเบอร์ภายในแต่ละเบอร์นะครับ ตรงจุด Pick Up Group ก็ให้ใส่กรุ๊ปดึงสายนะครับ ว่าแต่ละเบอร์จะให้อยู่ในกรุ๊ปใดบ้าง หลังจากจัดกรุ๊ปเรียบร้อยแล้วก็กด Apply นะครับ ก็มาดูรหัสดึงสายกันนะครับว่า แต่ละตู้ใช้รหัสดึงสายเป็นรหัสอะไรนะครับ ในส่วนของตู้ SL 2001 ก็มาดูที่โปรแกรม 1112 ข้อที่ 27 28 29 นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นรหัสดึงสายนะครับ แต่ส่วนของ SV ก็จะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะครับ ก็ให้มาดูที่ 11 12 27 28 29 ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการจัดกรุ๊ปดึงสายของตู้สาขา NEC SL 1000 SL 2001 แล้วก็รุ่น SV นะครับ สวัสดีครับ